เนี่ย
โอ้ย
ตัวโคตรใหญ่เลย
มีถึงยี่สิบ
เกินดิ
เอาเฮ้ยขึ้นแล้วเว้ยนี่ อะไรอะไร นี่ตัดให้หน่อยจะจ่าย ไม่ได้วะ เกี่ยวไว้นี่แบบ โอ้ยเหี้ย
ไม่ใช่เมื่อกี้มันขึ้นบุไอ้นี่
พี่โต้งพี่โต้งสนใจเปล่าปลาบึกปลาบึก มาเลยครับ
ไอ้น้องยิงเหี้ยอะไรยังไง พวกตกมันก็คงเซ็ง
ดูดูดูขึ้นน้ำดูขึ้นน้ำ ที่วัด
น็อตระวังแฉลบนะ
วัดอะไรวะวัดแก้วฟ้าพี่ราชบุรี เลยเลยที่ยิงปลาน็อกเมื่อวานมานิดเดียว
ยิงไม่ได้เว้ย
ยิงอะไรขึ้นไก่นั้น
เฮ้ยทำไมมันมืดๆวะจอกู
เผาหัวตั้ง
เห็นชัดป่ะครับตอบด้วยคนที่ดูอยู่เห็นรูปชัดไหมครับ
ที่อะไรโรงแรม
โอ้ยหน้าจอผมแลมืดๆ สวัสดีสวัสดีครับพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบสนใจเปล่าปลาบึกเพียบเลยพี่ราชบุรี ปิงยืนอยู่เนี่ย ปิงสับแรก เล็งอยู่นั่นแหละยังไม่ได้สับเลย คนยิงเยอะอยู่พี่ เพิ่งจะมาถึงพี่ เพิ่งรู้ข่าวเพิ่งมาถึง
ไม่ไกลไป
เห็นชัดไหมครับทุกคนที่ดูอยู่
ตกจังวะ
สายพันธุ์เป็นกระจุกไม่เห็นเด้อ
เนี่ยมันยืนนี่นี่
สายพันธุ์
ยืนต่ำ
ต้น
ชัดครับ โอ้ขอบคุณมากพี่
มีเส้นไหมเพื่อน
ในอ่าวนี่เต็มเลยครับปลาบึกขึ้นเพียบเลย ลูกดอกค่ายบรรลัยยนต์เมื่อกี้โทรมาทำไมครับ
โอ้ยเฮีย ทีแรกถึงเว้ยทีแรกง้าง
ใช่ครับยิงตอนมันขึ้น
ทีสองง้างไม่ได้แล้วว่ะพี่ต้น หมดแรงเว้ย
เข้าเวรพี่เจี๊ยบเข้าเวรโอ้ ปลานินไม่มีพี่คลองนั้นมัน น้อย มาเลยมาเลยปลาบึกครับปลาบึก บึกขึ้นดีมาก ขึ้นที่ยิบเลยในอ่าวเนี้ยมือปืนเพียบ แต่ไกลๆนู้นในกอสว่างก็มีเห็นยิงพวกยี่สกยิงพวกปลาแดงกันอยู่ครับ
อืม ตัวนั้นอะไรกล้าอยู่วะนะ
เห็นยันไฟ เนี่ยดูดูขึ้นน้ำ เนาะเนาะ เขางูผมไม่รู้จักครับ วัดวัดบาวัดแก้วฟ้าครับ วัดแก้วฟ้าราชบุรีครับ ช่างต้องไม่มาบุกทางนี้มากครับช่างต้องปาจีน <laughs> มาบุกราชบุรี
เฮ้ยมันพายเรือแล้ววะ
ปาจีนยิงไม่ได้มาล้านดี
โอ้โหเสียงเท่านั้นผมมีแต่สายเล็กๆเลยครับ พี อี สี่ เองผม พี อี สาม พี อี สาม พี อี สี่ เองผมพกมา อ๋อ กะว่าจะเล่นปลานิลโดยเฉพาะใหญ่ๆไม่ได้เอามาเลย แต่มันขึ้นกลางๆน้ำแต่ฝั่งนู้นมีคนตกปลาครับฝั่งนี้ก็มี เนาะ
ยังตกบุกกับ
โกที่ไหนประมงประมง ปลาบึกเยอะเขาว่าให้เอาขึ้นมั่ง เจ๊ <laughs> มาดิประมงมาสองคนดูคนยิงปลาได้กี่คนเนี่ยกี่ตีนนับด้วย <laughs> บอกจังปิงด้วยเอากระท้อน เอาท่อนห่างมาฝากด้วยปิงพี่เจี๊ยบบอกให้เอาท่อนห่างมาฝาก เล็งอยู่นั่นแหละยังไม่ได้สับเลยพี่ ขึ้นไม่ไกลจากฝั่งเท่าไหร่ครับไม่ไกล ยี่ห้าสามสิบเมตร นี่เป็นคลองนะครับแต่กว้างกว้างอยู่
เล่นตัวอะไรเลื้อยมาวะ
ปลาเปล่า เนี่ย ลงเรือยิงอันนี้
ขึ้นไม่เดี๋ยวเพื่อน
อืม ยังพอมีตัวอยู่ไหมครับมีพี่พี่เล็ก ในป่าป่าสวะเขายิงพวกยี่สกกัน เห็นคนไหมพี่ไกลๆนู่นน่ะ หน้าบ้านคน อ่าเนี่ย มีคนอยู่ในป่าตามในป่ามีพวกปลาแดงยี่สกโอ้ยนู่นตัวใหญ่อ๋อโอ้โหน้ำบานเลย
ไอ้นู่นลงเรือแล้วไอ้คนนี้
ขึ้นน้ำบานเลยครับ ผมเพิ่งมาถึงตรงนี้พี่เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เอง